สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ
เอ่อ พอดีฉันนัดหมอคนอื่นไว้อะค่ะ พยาบาลน่าจะพามาผิดห้อง
ไม่ผิดหรอกค่ะ ตอนนี้จิตแพทย์มีฉันคนเดียว คนอื่นติดธุระอยู่ เชิญค่ะ จะมาปรึกษาเรื่องการขอยุติการตั้งครรภ์เหรอคะ
ค่ะ
งั้นหมอขอถามอะไรสักสองสามข้อนะคะ เพื่อให้ได้ผลการประเมินที่ถูกต้อง กรุณาตอบตามความเป็นจริงด้วยนะคะ
ถามได้เลยค่ะ ฉันมีธุระต่อ
คุณเคสมีคู่นอนกี่คนคะ
อะไรนะคะ
ถามตามขั้นตอนนะคะ ฉันต้องเป็นต้องทราบรายละเอียดเพื่อเข้าใจคุณให้มากขึ้น
คนเดียวค่ะ ฉันไม่ได้มั่ว
แล้วคู่นอนของคุณทราบไหมคะ ว่าคุณกำลังท้อง
แฟนฉันยังไม่ทราบค่ะ
แล้วทำไมไม่ปรึกษาเขาอะคะ หรือว่าปรึกษาไม่ได้
คือจริงๆแล้วเขาแต่งงานแล้วค่ะ แต่เขากำลังจะเลิกกับภรรยาเขา แล้วที่ฉันไม่อยากบอกเรื่องนี้ก็เพราะว่ามันเหมือนใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างอะค่ะ
แล้วทำไมคุณถึงอยากจะยุติการตั้งครรภ์ล่ะคะ หรือลึกๆคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่กล้าทิ้งลูกทิ้งเมียมาหาคุณอยู่ดี
ไม่เลยค่ะ ฉันมั่นใจว่าถ้าฉันบอกเขา เขาก็จะเลิกกับภรรยาเขาทันที คือเขาเล่าให้ฉันฟังว่าภรรยาเขานะคะ เป็นผู้หญิงที่จุนจ้านน่ารำคาญ เป็นผู้หญิงที่ชอบข่มสามีนะคะ ไม่ทราบว่าคุณหมอพอนึกออกไหม
แปลกนะคะ คุณใช้คำว่ามั่นใจ เพราะวิธีพูดของคุณฟังดูราวกับว่า คุณกำลังโน้มน้าวใจตัวเองให้เชื่ออย่างนั้น ทั้งๆที่ลึกๆคุณกลัวว่าเขาจะเลือกคุณเพราะความจำยอม เพราะศีลธรรมมันค้ำคอ และคุณก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะกลายเป็นภาระเมื่อไหร่
ประเมินเสร็จหรือยังคะ
คนไข้ไม่ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก่อนเหรอคะ
ฉันโตแล้วค่ะ ผู้หญิงอายุยี่สิบสองไม่มีสิทธิ์เด็ดขาดในร่างกายตัวเองเลยเหรอคะ ฉันจะทำแท้งหรือจะเก็บเด็กไว้มันก็คือชีวิตของฉันค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ